นี่รถลูกค้านะครับคันนี้เป็นคันทำเงินของลูกค้าเลยนะครับ เก่าก็ไม่ยอมขายนะเก่าไปแต่งซิ่งมาเลยโอ้โหสุดจริงๆเลยคันนี้นี่เทอร์โบคู่นะ ทำภายในทำอะไรใหม่เนี่ยใส่เบาะเลคาโลเลยนะหล่อจัดเลยนะครับ เนี่ยรถทำเงินนะครับคันนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เขายังใหม่ๆเลยนะ เป็นสีขาวแต่แล้วก็เอาไปแต่งใหม่ทำสีใหม่ กลับสีเลยนะครับใส่โช้ค โช้คถุงลมนะฮะ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยที่ทำงานนะครับ เจริญก้าวหน้านะฮะ เดี๋ยวเรา flushing ครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับคันนี้หกแสนกว่าโลเห็นไหมฮะก็ยังใช้เบอร์สามสิบอยู่นะครับใครที่แบบอุปทานนะครับแบบโอ้โหเกินแสนแล้วต้องใช้เบอร์สี่สิบเนี่ยดูคันนี้เป็นตัวอย่างไว้นะครับ คันนี้ remap ด้วยนะครับทำสเต็ปซิ่งนะครับ ซิ่งไปส่งของไปนะคันนี้โลจิสติกนะ แต่เวลาขับเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะเพราะว่าผมเคยถามขับเร็วไหมบอกไม่เร็วเพราะเร็วมันกินน้ำมันแล้วก็เออ <laughs> นะครับอันตรายด้วยนะครับ